ทั้งๆที่รักกันอยู่ดีๆทำไมเราถึงเกลียดกันวะคือคุณป๋อเขาบอกว่าเดินลงบันไดมาก็คือเห็นหน้าปุ๊บก็แบบเกลียดอะไม่อยากอยู่กับคนคนนี้เกลียดพฤติกรรมหรือว่าเช่นแบบว่าเรารู้สึกว่าเขาขี้บ่นจังเลยวะพอเราเริ่มรักกันหรือเริ่มเป็นแฟนกันอะเราจะแคร์ความรู้สึกของอีกคนนึงมากกว่าแคร์ของตัวเองยิ่งมีลูกด้วยกันด้วยอีกเนี่ยมันจะทำให้ความเป็นตัวเองเราออกมาชัดขึ้นเวลาที่เราเหนื่อยจากการเลี้ยงลูกแล้วอะมันจะทำให้เราเริ่มที่จะหงุดหงิดโมโห ด้วยความไม่พอใจทำไมเธอไม่ทิ้งขยะแพมเพิร์สลูกเนี่ยนึกออกปะเราก็จะพูดความเป็นเราออกไปเพราะว่ามันอึดอัดเราก็เลยอยากจะระเบิดออกเราดูแลลูกคนเดียวเราเหนื่อยเราก็อยากจะให้เขารู้รู้บ้างหรือว่ามาช่วยเราบ้างเงี้ยดังนั้นเราจะขี้บ่นมากขึ้นดังนั้นอีกคนนึงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นด้านที่กูไม่เคยเจอมาก่อนเลยพอเราไม่ชอบพฤติกรรมนี้มันก็จะเกิดกลายเป็นความเกลียดกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อนว่าทำไมเราถึงเกลียดเขาไม่อยากให้มันอยู่ในบ้านไม่อยากเห็นมันเลยอะไรเงี้ยทำไมวะอะไรก็ตามที่เขาเลือกเราไม่ถูกใจเหมือนเรากำลังจะบอกเขาว่ากูไม่อยากให้มึงบ่น แต่สิ่งที่เขาเป็นคือเขากำลังบ่นสิ่งที่เขาทำมันไม่เป็นดั่งใจเราว่างั้นเถอะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมาดูคือตัวนี้ที่เราไม่ชอบไม่ใช่ไปดูการกระทำของเขานะถึงจุดจุดหนึ่งอายุเราก็จะมากขึ้นแล้วเราก็จะมีความแก่มีความที่แบบเราเราไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้บางครั้งการที่เราไปเริ่มต้นใหม่กับใครมันมันใช้เวลาในการดูกันแล้วเกิดมันไม่ใช่อีกอะดังนั้นเราจะต้องอยู่กับคนคนเดิมของเราเนี่ยแหละเพราะคนคนนี้แหละคือคนที่จะอยู่กับเราไปจนแก่เหมือนที่ป๋อกับเอ๋เขาออกมาพูดว่า ถ้าเกิดว่ากูเลิกกับเขาเรารับได้ไหมถ้าไม่มีเขา แล้วเราจะต้องไปมีแฟนใหม่แล้วคนนี้แฟนของเราก็จะต้องไปมีคนใหม่เรารับได้ไหมต่อให้เราเกลียดมันแต่เราก็อยากมีมันอยู่หรือเปล่าถามตัวเองตอนที่เราไม่ได้โกรธเขานะบางทีการที่เราโกรธเขาอ่ะมันทำให้เราคิดยังไม่รอบคอบมากพอเราต้องเอาไอ้ตรงเนี้ยมาทำความเข้าใจเอาไอ้ความไม่ชอบนะไม่ชอบในตัวพฤติกรรมของเขาอ่ะมาทำความเข้าใจพอเราเข้าใจเขาเราจะลดความรู้สึกไม่พอใจหรือไม่ได้ดั่งใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างก็ได้ป่ะและไอ้ตัวเนี้ยไอ้ความเกลียดมันจะลดลงเขาโตมาแบบนี้ว่ะเขาขี้บ่นเพราะอะไรบ่นเพราะสมองมันเครียดมันต้องการระบายความรู้สึกออกมาดังนั้นการที่เขาพูดเยอะเราก็แค่ทำความเข้าใจก่อนว่าเออมันก็แค่ระบายความรู้สึกแหละวะอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเขาบ่นเพราะว่าเขาโตมาแบบบ้านเรียบร้อยเราเป็นคนที่แบบโตมาแบบชิลๆวางไว้เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดการทะเลาะกันพอเขาอยากให้เก็บเราไม่เก็บความต้องการมันตรงกันข้ามกันดังนั้นเวลาที่เราทำความเข้าใจก่อนว่าเออมันก็แค่ความต้องการของเขาอะเราทำให้ได้ปะล่ะถ้าเราทำได้แล้วมันไม่เหลือบากกว่าแรงกูก็ทำได้เลยป่ะก็ทำทำไปเหอะเพราะว่ามันจะได้ถูกใจแล้วมันจะได้จบอันนี้คือการที่เราปรับตัวเพื่ออยู่ด้วยกันไม่ใช่เพื่อมึงแต่เพื่อตัวเราเองดูเผินๆบางทีคนบางคนบอกว่าเราจะอดทนปรับเพื่อเขาไปตลอดเหรอคะไม่ใช่กูไม่ได้ให้มึงปรับเพื่อเขากูให้มึงปรับเพื่อมึงนั่นแหละแต่ถ้ามึงไม่ได้อยากมีเขาตอนแก่เนี่ยมึงไม่ต้องปรับก็ได้เพราะกูบอกแล้วว่ากูให้มึงปรับเพื่อตัวมึงเอง ก็ถ้ามึงมีเขาแล้วชีวิตมึงดีอ่ะมึงอยากมีเขาต่อปะล่ะเออแล้วถ้ามึงมีเขาแล้วเขาเป็นแม่ของลูกมึงอะเพื่อลูกเพื่ออะไรก็แล้วแต่ถ้าอีกคนนึงเขาอยู่กับเราเขานีดเราเขาอยากให้เราอยู่เขาเห็นคุณค่าของเราแล้วเขาก็อยากให้ความรักนี้มันไปต่อเขาก็จะนึกถึงเราเหมือนกันถ้าเราบ่นเยอะเขาอาจจะอึดอัดว่ะเราก็จะลดการบ่นของเราลงเพราะว่าเอาจริงๆป่ะถ้าเราไม่อยากให้เขาเกลียดเรามากไปกว่านี้เราต้องปรับลดความไม่ได้ดั่งใจบ้างมึงไม่ต้องได้ดั่งใจทุกอย่างหรอกว่ะมึงจะบ่นไปทำไมเยอะแยะสุดท้ายมึงบ่นไปเขาก็ไม่ทำถ้ามึงอยากทำมึงทำเองได้มึงก็ทำถามตัวเองถ้าเราไม่ได้อยากให้เขาเกลียดมากขึ้นหรือเราไม่อยากให้รักมันพังเราก็แค่ว่าถามตัวเองดิว่ากูปรับอะไรได้บ้างเพื่อความรักที่กูต้องมีมันถามตัวเองก่อนว่ากูต้องมีมันดูแลกูตอนแก่ไหมถ้าจำเป็นและถ้าอยากมีเขาไปจนแก่เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเองเพื่อให้เราได้มีเขาไงจะเดินเกมกับสามียังไงดีอะไรเงี้ยอยากจะคุยกับนิกกี้นะคะในการลงลึกแบบเฉพาะบ้านเราเฉพาะตัวเราเฉพาะความเป็นเราจริงๆเพราะการที่เราฟังจาก YouTube หรือฟังจาก TikTok เพียงสามนาทีอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบเป็นเราได้จริงๆแล้วดีเทลในชีวิตเรามันมันละเอียดชีวิตเราเองเราวิเคราะห์ชีวิตเราเองไม่ละเอียดได้เท่ากับคนที่อยู่นอกเกมหรอกดังนั้นทักเข้ามาปรึกษาจะดีที่สุดเนาะใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวกับนิกกี้ก็ทักเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ แอดนี้